สวัสดีครับ พบกับผมช่องปอตรีทำเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ บ้านที่ทำงานบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ่อนะครับ ที่ผมทำไว้เพื่อ ศึกษาแล้วก็ทดลองนะครับ ศึกษาทดลองอะไรบ้าง ผมก็จะทำการศึกษาทดลองเกี่ยวกับการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา แล้วก็กุ้งฝอยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ การเลี้ยงกุ้งฝอยของผมนะครับ ว่าผมมีการทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วเนี่ย ผลมันออกมายังไงนะครับ ก่อนอื่นก็มาดู ส่วนประกอบของบ่อก่อนว่าในบ่อเนี่ยผมเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ ชุดบ่อชุดนี้นะครับ ผมก็เป็นชุดโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ จุดแรกนะครับ ส่วนประกอบแรกของบ่อก็คือเป็นน้ำตกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของตรงนี้ก็คือทำให้น้ำมันสะอาด มากขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเสียง่ายนะครับ อันนี้คือจุดแรกคือจุดน้ำตกนะครับ จุดที่สองมาดูนะครับ เห็นว่าตรงนี้มีปั๊มอยู่นะครับ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเล็กนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นปั๊ม MTEC อ่า จี พี เอช หนึ่งพัน นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำให้น้ำมันเป็นน้ำวนนะครับ เป็นน้ำวน ทำไมต้องทำน้ำวนนะครับ เพราะว่า กุ้งฝอยเนี่ย จากที่ดูศึกษาใน YouTube หลายๆแหล่งเนี่ย น้ำวนเนี่ยจะจะจำเป็นสำหรับการวางไข่ของกุ้งฝอยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำระบบน้ำวนไว้นะครับ ถัดมาอีกทีนึงนะครับ ตรงจุดข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้จะมีปั๊มดูดอยู่สองตัวนะครับ ดูดน้ำเพื่อเอามาขึ้นเป็นน้ำตกตรงจุดนี้นะครับ ต่อมาจุดที่สาม คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดออกซิเจน ให้อ่า อ่างน้ำนะครับ ไอ้ตัวนี้จะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ในส่วนของน้ำตกกับน้ำวนเนี่ย จะทำเฉพาะในเวลากลางวันที่มีแดดเท่านั้นนะครับ จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดนี้นะครับ คือจุดน้ำวนเหมือนไอ้จุดน้ำออกซิเจนเหมือนกันนะครับ ก็มีผักตบชวานะครับสำหรับให้กุ้งได้มีที่ยึดเกาะนะครับ เพราะว่าบ่อผมเองเนี่ยเป็นบ่อ สี่เหลี่ยมแนวตรงนะครับ กุ้งจะไม่มีที่เกาะนะครับ ก็ ตามนี้นะครับ ทีนี้ การเลี้ยงกุ้งฝอยเนี่ยผมก็ได้ดูจาก คลิปนะครับ หลายๆคลิปใน YouTube นะครับ แล้วก็การให้อาหารสูตรอาหารต่างๆเนี่ยผมก็ดูจาก YouTube ผมก็ทดลองมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จนะครับ หรือไม่ก็ เป็นอาหารเม็ดนะครับ หรือไม่ก็ ข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกขยี้ อันนี้ก็ก็ได้ทดลองให้ แล้วก็เป็นสูตรรำนะครับ ก็ได้ทดลองให้เหมือนกัน จะเห็นว่าอาหารเนี่ยผมก็ได้ทดลองให้นะครับ ในการเลี้ยงกุ้งของผมเนี่ยผมปล่อยไปแล้ว สามสี่ รุ่นนะครับ ผมไปซื้อทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากที่เขาขายนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ใช่ในอินเทอร์เน็ตในร้านแถวๆนี้นะครับ เขาขายอยู่ผมก็ได้วิ่งไปซื้อนะครับ ก็ได้มาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างสวยเลยนะครับ ไข่เต็มท้องทุกตัวนะครับ เอามาปล่อยสักพักหนึ่ง หายนะครับ หายก็คือ อ่าไม่โตนะครับ ไข่ไม่ออกลูกเล็กไม่มีนะครับ แล้วก็ผมก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ลองไปซื้อที่ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดเขาขายกุ้งเต้น ผมก็ขอซื้อเขาเฉพาะกุ้งอย่างเดียวนะครับ ก็เอามาปล่อย สองรอบนะครับสำหรับการปล่อยกุ้งที่ได้มาจากร้าน ค้ากุ้งเต้นนะครับ ร้านตลาดนัด ก็ไม่เหลืออีกเหมือนกันนะครับ เพราะทำไมนะครับ ผมก็พยายามศึกษาหาคำตอบนะครับ ตอนนี้ผมจะเฉลยให้ฟังทำไมผมถึงเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วมันไม่ ไม่มี ประสิทธิภาพหรือไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่คือปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือการเลี้ยงสัตว์เพื่อการเกษตร จะเห็นว่าบ่อของผมอยู่ในบ้านนะครับ มันไม่ได้รับแสงแดดนะครับ การที่เราเลี้ยงสัตว์หรือทำการเกษตรเนี่ย แสงแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ แสงแดดอยู่นู้นนะครับ ไม่โดนนะครับ อันนี้ก็ เป็นเหตุผลหลักที่ ผมทดลองทำ เลี้ยงกุ้งฝอยแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากมาแชร์เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งทั้งที่เตรียมระบบอย่างดีเลย ทั้งมีทั้งน้ำตกมีการทำความสะอาดน้ำมีทั้งออกซิเจนมีทั้งน้ำวน มันก็ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปอตีทำเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิป ถัดไปออกมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วก็เทคโนโลยีการเกษตร ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ลองกดติดตามดู คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ